สวัสดีค่ะ ไม้ใหญ่โตเฟอร์นิเจอร์ Bigtimber ค่ะ วันนี้ก็อยากจะพามาดูชุดนะคะ เป็นชุดไม้ประดู่เนาะ มีมาพร้อมกับเก้าอี้ยาว สอง ตัว เดี๋ยวเรามาดูขนาดที่ตัวกลางก่อนเลยนะคะ ส่วนหัวฝั่งนี้จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เซน ลายไม้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ประดู่ สอง แผ่นเนาะ ในส่วนของกลางโต๊ะกว้างอยู่ที่ เก้าสิบหก เซน แล้วก็ในส่วนของท้ายโต๊ะนะคะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนค่ะ ความหนานะคะของ top ตัวนี้จะหนาอยู่ที่แปด แปด เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของโต๊ะเนี่ยจะสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน ต่อมาในส่วนของเก้าอี้บ้างนะคะ ส่วนหัวของเก้าอี้ฝั่งนี้จะกว้างอยู่ที่ สามสิบหก เซน ตรงกลาง กว้าง สามสิบเอ็ด เซน แล้วก็ในส่วนของท้ายเก้าอี้ตัวนี้จะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนค่ะ เก้าอี้สองตัวนี้นะคะ ขนาดจะ ไม่เท่ากันนะคะ ก็เป็นตามธรรมชาติของไม้นะคะ เพราะว่ามันเป็นซีฟอร์มธรรมชาติเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเก้าอี้ฝั่งนี้บ้างนะคะ ส่วนหัวฝั่งนี้จะกว้างอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซน ตรงกลางกว้างอยู่ที่ สามสิบสี่ เซน แล้วก็ในส่วนของท้ายโต๊ะนะคะ ท้ายเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ เก้าอี้ทั้งสองตัวนี้จะมีความสูงเท่ากันอยู่ที่ สี่สิบสาม เซน แล้วก็มีความหนานะคะ อยู่ที่ หก เซนเท่ากันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ เอ่อ สนใจไม้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่ชอบ เอ่อ ขาต้องการที่จะเปลี่ยนขาเป็นขาเหล็ก หรือว่าเป็นขาไม้แบบไหนเนี่ย สามารถส่งรูปส่งแบบมาให้ร้านเราได้นะคะ เพราะว่าทางร้านเราผลิตเองนะคะ แล้วก็ สั่งทำตามออเดอร์ได้นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาชมสินค้าจริงที่หน้าร้านก็สามารถมาได้ที่ถนนเส้น สามสี่เจ็ด เส้นปทุมบางปะหันอยุธยา ก็ลองแวะมาดูงานชิ้นงานของเราก่อนได้นะคะที่ร้าน อย่าลืมนะคะว่าที่ร้านของเราจะมีงานไม้หลายเกรดหลายประเภทเนาะ จะมีเป็นไม้สักก็มีไม้ยางนา ไม้พฤกษ์ ไม้ประดู่ ไม้กรันเกลานะคะ เราจะมีเป็นไม้มงคลซะส่วนใหญ่ อยากได้เป็นไม้แผ่นเดียวหรือหนาขนาดไหนเนี่ยสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ แล้วก็อยากได้เป็นรูปแบบไหนก็สามารถสั่งทำที่เราได้ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ ถ้ามีสินค้าตัวใหม่ๆนะคะ เราจะทยอยรีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ